สวัสดีค่ะ อยู่กับเกม Minecraft นะคะ แล้วตอนนี้เราก็เดินทางถึง EP ที่ 7 กันแล้วค่ะ เย้ และตอนนี้นะคะ น้องข้างๆของเราเนี่ยก็มีชื่อแล้ว ชื่อของน้องก็คือน้องจีจี้นั่นเองค่ะ ต้องขอบคุณคุณอลิสามากเลยนะคะ ที่ตั้งชื่อให้น้อง ว่าแต่น้องขึ้นมาข้างบนได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย เราก็ปีนมาไงล่ะ เฮ้ย ไปดีกว่า จากคลิปก่อนนะคะ จะเห็นได้ว่าพวกปรสิตเนี่ยมันแพร่พันธุ์เยอะมากแล้ว เราเนี่ยจะทำอาวุธที่เป็นของตัว mod เองนะคะ นั่นก็คือปืนไฟนั่นเองค่ะ อย่างแรกที่เราจะ craft เนี่ยเราจะทำชิ้นส่วนที่เป็นบาเรลก่อน โดยใช้เหล็กมาเรียงเป็น2แถว แล้วก็ใช้ไฟแช็กเนื้อปรสิต แล้วก็ raptor viscera นะคะ นี่ได้แล้วชิ้นส่วนบาเรลนะคะ ต่อไปเนี่ยเราก็จะทำเป็น plasma torch core นะคะ โดยใช้ block of coal แล้วก็ raptor viscera เรียบร้อยค่ะ และเราก็จะทำถังเชื้อเพลิงต่อเลยนะคะ โดยใช้ทองเรียงเป็นแนวตั้ง แล้วก็เนื้อปรสิต แล้วก็ถังลาวาค่ะ เย้ ได้แล้ว ต่อไปเนี่ยเราจะทำเป็นด้ามปืนนะคะ โดยใช้หนัง แล้วก็เหล็กนะคะ แล้วก็เนื้อปรสิตเรียบร้อย ชิ้นส่วนสุดท้ายนะคะ เราจะทำเป็น part กันค่ะ โอเค นี่เลย เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาชิ้นส่วนทั้งหมดเนี่ยมาเรียงกันให้เป็นรูปปืนเลย เย้ เรียบร้อยค่ะ ได้ plasma torch แล้วนะคะ เราจะไปลองกันเลยค่ะ เราต้องไปที่ฟาร์ม skeleton ของเรานะคะ นี่กดไปเลย มาค่ะ มาเลยเจ้า skeleton โดนแน่นอน <laughs> มา skeleton มาให้ยิงค่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมยิงไม่ได้อะปืนด้านเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าสำน้ำหน้าปืนด้าน โอ้ย เราลืมสิ่งที่สำคัญไปนะคะ นั่นก็คือ fuel capsule นั่นเองค่ะ มันเป็นเหมือนกระสุนปืนนะเฮ้ย เราจะพกยา night vision ไปด้วยนะคะ เพราะว่า part ก่อนๆเนี่ย เมื่อเราอยู่ที่มืดเนี่ย มันมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ แล้วก็เราเนี่ยจะล่า Enderman เพื่อไป Stronghold นะคะ เราจะเอาลมหายใจมังกรเพื่ออัปเกรดของกันค่ะ โอเค ของที่ว่าเนี่ยก็คือพวกชุดเกราะอะไรพวกนี้นะคะ นี่แน่เจ้า Enderman แกอย่ามาทำร้ายฉันนะ เฮ้ย แกทำร้ายฉันนะ เฮ้ย มุ้ย นี่แกจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ประชากร Enderman ของฉันหรือไงเนี่ย มาค่ะ เจ้า Enderman จงตุยซะ นี่แน่ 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 โอ๊ย ฉันไม่ใช่ Enderman แล้วแกจะฆ่าฉันทำไมเนี่ยโอ้ยก็แกมันดูน่าฆ่านี่ เอาล่ะ เราล่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้ทั้งหมดเนี่ยลูกแก้วมา 15 อันนะคะสวัสดีเจ้าแพตตี้
Hello, motherfucker.
เราจะใช้ผง blaze นะคะ แล้วก็ Ender Pearl นะคะ เอามา craft กันเลย นี่เราได้แล้วนะคะ ตา Enderman นะคะ เรียบร้อย โอเค เราจะไปเตรียมของก่อนนะคะ โดยเราเนี่ยจะเอาเตียงนอนไป แล้วก็กล่องนี้นะคะ เป็นกล่อง off ที่เรา ไป enchant มานะคะ นี่เลยนี่เลยใครอยากรู้นะคะว่ามี op อะไรมั่ง เอาล่ะเราออกเดินทางกันเลย หูท้องฟ้าแจ่มใสมากๆเลยนะคะ แต่เสียงที่ได้ยินเนี่ยมันคือเสียงของพวกปรสิตเนี่ยมันพัฒนาร่างนะคะ เราโยนลูกแก้วไปเลย เป็นไงเป็นไงอ๋ออุ้ยดีนะคะ มันยังไม่แตก เราต้องมุ่งหน้าไปทางนั้นโหเส้นทางรกร้างด้วย อันตรายที่สุดเลย ฟังเสียงสิ ฟังเสียง เฮ้ย พวกมันคงจะกลายพันธุ์น่าดูเลยนะคะเนี่ย เฮ้ย สยองแล้ว เราอยู่บนเส้นทางเดิมนะคะ แล้วตอนนี้เป็นไงมั่งจ้าลูกแก้ว โห เรายังไม่ถึงที่นะคะ เรายังคงเดินต่อไปอะแล้วตรงนั้นล่ะ เฮ้ยทุกคนเห็นอะไรไหมข้างบนน่ะ <laughs> เราไปอีกครั้งนะคะ <laughs> เจ้าตัวบิน เฮ้ยหวัดดีจ้าอันปากา เฮ้ย นี่มันก็part 7แล้วแกยังมาอีกเหรอ แล้วแกพาเพื่อนมาด้วย อุ้ยไม่ใช่เพื่อนฉันนะจ๊ะ เฮ้ย เราต้องจัดการค่ะจัดการหุยปืนไฟของเราไม่โดนเลยทุกคน อายจังเลยอ่ะ เฮ้ย ทุกคน อันปาก้า last shot เหรอ ใช่แล้วพวกแกพาเพื่อนที่ไม่ได้รับเชิญมานะฉันจะฆ่าให้หมดเลย แล้วดูเราติดพิษสิเฮ้ย โอเคค่ะ เราปาต่อเลยนะคะ อุ้ยเส้นทางไปทางนั้น นั่นมันเส้นทางไปหมู่บ้านฮ่อนะคะทุกคน หูไม่ได้มานานแล้ว เขายังสบายดีอยู่ไหมนะหวัดดีจ้าฮ่อโอ้ยไม่ต้องมาก็ได้นะพวกแกมาทีไรเนี่ยของฉันหายทุกทีเลย อุ๊ยทำไมว่าพูดอย่างนี้เนี่ย เราปาต่อเลยนะคะ เส้นทางเนี่ยไปฝั่งนั้นแล้ว โอ๊ย แตก โอ๊ยลูกแก้วแตกเฉยหวัดดีจ้าเจ้าวัว สบายดีไหมสบายดีนะ แต่ว่าแกจะทำให้ฉันยุ่งยากแน่นอนเลย เฮ้ย โอ้โห ตายแล้วตายแล้วหุยลูกแก้วเราแตกแล้วนะคะ หุย อะไรยังไงเนี่ย อาหารเราก็ไม่ค่อยมีนะคะ เดี๋ยวยิงเลย ยิงเลย นี่แน่โอ้โห นั่นคือเสียงอะไรน่ะ เสียงโคตรดังเลยทุกคน <laughs> อุ้ยอุ้ยมีจุกหลบอ่ะ จุกหลบอ่ะ นี่นะ เป็นเป้านิ่งให้เราด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ป่า jungle แล้วนะคะ ยังไม่ถึงที่หมายสักทีเลย ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแล้ว เฮ้ย ดีนะคะ ตรงแถวนี้เนี่ยมันไม่มีงู ถ้าเกิดมันมีมอดงูนี่คือ คงสยดสยองน่าดูเลย โอเคเราปาต่อเลยนะคะ โอเคยังไม่ถึง นี่เรามุ่งหน้าไปทางฝั่ง north กับฝั่ง east นะคะ โอเค ตอนนี้เริ่มมืดแล้ว เราว่าเราจะพักผ่อนแถวนี้ก่อนนะคะ เราวางเตียงไว้บนนี้แล้วกัน อ้าวหนูนอนบนต้นไม้ก็ไม่ได้ นอนบนพื้นแล้วกัน โอเค เช้าแล้วนะคะ เราเดินทางต่อเลย บริเวณเนี่ยคือพวกปรสิตยังไม่เกิดนะคะ ดีเลย อุ๊ยทำไมมันแตกล่ะ อ่ะ เราปาใหม่แล้วกัน ปาเลย เอ้า ตอนนี้มันเริ่มเปลี่ยนเส้นทางแล้วนะคะว้ายมันแตกตรงนี้ โอเค เราว่าเราจะไปตรงนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเราปาลูกแก้วอีกครั้งแล้วนะคะ มันแตกอยู่ตรงนี้นะ เราว่าเราจะขุดไปเรื่อยๆแล้วกัน เราจะขุดพื้นนะคะ เพื่อนๆบอกว่ามันน่าจะอยู่ตรงแถวๆนี้แหละ โอเค เราขุดหุยทุกคน เราเจอ ว้าว เราเจอ stronghold นะคะ ขึ้น achievement ด้วย ดีเลยดีเลย โอเคค่ะ เรามาสำรวจก่อนเลย <laughs> ว้าว กล่อง โอเคค่ะ กล่องเกลือ นี่คือเราสุ่มกาชาแล้วมันเกลือตลอดเลยใช่ไหมเนี่ย เราเจอแล้วนะคะ อุ้ย เราไม่ชอบแมลงตัวเนี้ย เราตีเลย ตีเลย จัดไป งั้นเดี๋ยวเราเนี่ย เอาตา Enderman ใส่ก่อนเลยนะคะ นี่ใส่เข้าไปค่ะ ใส่ไป ฮะ โอ้ย ฉันอยากใส่มั่งอ่ะอะอยากใส่เหรอ เอาไปเลยจ้า เอาไปทั้งหมดเลย โอ้ย ขอบคุณมากๆเลยนะ <laughs> จริงๆ คือคุณเฟสเนี่ยเขากังวลเรื่องที่เราเนี่ยจะตกลงไปในบ่อลาวานะคะ เขาก็เลยอาสาที่จะใส่ให้นะคะ ใส่เป็นไงบ้างคะ โอเคไหม มันขาด2อันอะเฮ้ย ตอนนี้เพื่อนของเรานะคะ ได้เดินทางกลับไปที่บ้านนะ ส่วนเราเนี่ยก็จะไปฟาร์มกันค่ะ <laughs> เสร็จโจรละ เราจะไปดูกันนะคะ ว่าตรงนี้เนี่ยมีกาชาให้เราสุ่มเกลืออีกไหม มา ตรงชั้นหนังสือเนี่ยมันน่าฟาร์มที่สุดแล้วทุกคน เห็นแล้วเนี่ยมันชื่นใจมากๆเลยนะ ถ้ามีที่ขุด silk touch เนี่ยเราเอาไปตกแต่งที่บ้านคงจะดีมากเลยนะคะเนี่ย ทุกคนสรุปแล้วเนี่ยเราหาอะไรไม่เจอเลย ไม่เจอกล่องขุมทรัพย์อะไรทั้งนั้น แย่ที่สุดเลย โอ้ย ตอนนี้เพื่อนๆของเราเนี่ยกลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยกลับไปที่จุด save ของเราก่อนเลยนะคะ โอเค เพื่อนเรานี่คือเตรียมของไว้เรียบร้อยแล้ว เราเอาเตียงมาวางก่อนเลยละกัน พักผ่อนนะคะ โอเค เช้าแล้ว กดเลย เรากดที่ waystone เรียบร้อยนะคะ เราจะใส่ชิ้นส่วนที่เหลือนะคะ โอเค ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว เราพร้อมแล้วนะคะ เข้าไปเลย ทุกคนดูหลอดเลือดเจ้ามังกรสิ อุ้ย พูดถึงหลอดเลือดแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่แนะนำหลอดเลือดให้ด้วยนะ เย้ ทีนี้เนี่ยเราก็รู้แล้วนะคะว่ามอนแต่ละตัวเนี่ยมันมีเลือดเท่าไหร่นะ แล้วก็มีป้องกันเท่าไหร่นะคะ ตื่นเต้นจังเลยอ่ะทุกคน อันนี้คือเราต้องก้มหน้าก้มตาก่อนนะ เราจะเตรียมขวดไว้นะคะ เพื่อเอาลมหายใจมังกร แล้วตัวนี้ทำไมเนี่ย มันทำไมจู่ๆมาทำร้ายเรา เรายังไม่ได้จ้องหน้าแกเลยโหยก็เพราะแกทำร้ายเพื่อนของฉันในโลกนะไงล่ะ ฉันอยากจัดการแกให้หมดเลยนะ จะบอกให้แกมาถึงรังของฉันเลยนะ เฮ้ย มา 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 ใช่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 เพราะแกอะเฮ้ยอุ้ยยังไม่ทันพูดเลย <laughs> โอเคค่ะ เราจัดการเรียบร้อยแล้วนะ เฮ้ย เราต้องรีบขึ้นไปนะคะ เฮ้ย รีบๆขึ้นมาสิ ฉันอะแท้งอยู่คนเดียวเลยนะ อุ้ยมาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ฮะ เจ้ามังกร โอเค เราจะยิงตรงนั้นก่อน เฮ้ย เฮ้ย เราชงโง่ทำไมเนี่ย ตรงนั้นมันมีกรงอยู่ เก็บลมหายใจแก้เขินดีกว่า โอเคมังกรมันยังอยู่ตรงนั้นนะคะมาเราจะยิงตรงนั้นกันนะคะทุกคน ยิงไม่โดนอุ้ยอายจังเลยทุกคน <laughs> อายที่สุดเลยทำไมเราต้องโชว์วืดอะไรให้เขาดูด้วยเนี่ย ไอ้อยู่ตรงนี้นะคะมุมนี้น่าจะดีกว่านะ มาเสานั้นก็ได้เสานั้นเราเห็นอยู่นะเป็นไงเอ้ยโอ้โห ไม่โดนอุ้ยแล้วดูตรงนั้นสิไอโกะนี้ยิงได้นะเราก็ต้องยิงได้สิ เฮ้ยยิงไม่ได้สักทีมาเราต่อเลยละกัน ในเมื่อยิงไม่ได้เฮ้ยโอ้โห ยิงลูกไฟมาทำไมเนี่ย โอเคเรากินเลือดก่อนนะคะฮิวฮิวฮิว ไม่ได้ไม่ได้การไม่ได้การเอาเสานี้ก็ได้เสานี้ มาเสานี้ก็ได้ค่ะ กระโดดขึ้นไปกระโดดขึ้นไป อุ้ยถึงแล้วเย่เย่ตีเลยตีเลย แล้วก็นี่ธนู ยิงเรียบร้อยเย้ เป็นไงเป็นไงเฮ้ยเจ้ามังกรทำไมเอาลูกไฟมาเนี่ยต้องหนีนะคะ <laughs> เจ็บมากเลยอ่ะ เฮ้ยตอนนี้เนี่ยพวกลูกแก้วทั้งหมดเนี่ยก็ยิงหมดเรียบร้อยแล้วเราต้องจัดการเจ้ามังกรนี่แน่นี่แน่ทำไมเรายิงสะท้อนเนี่ยเราใช้ปืนไฟนะคะ เอ๊ะทำไมปืนไฟใช้ไม่ได้ทำไมปืนไฟมันสะท้อนน่ะงั้นเอานี่เลยละกันใช้อาวุธระยะประชิดนะคะดาบเลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่เอ้าหนีซะงั้น สงสัยคงต้องใช้ปืนแล้วล่ะค่ะมายิงปืนก็ได้ค่ะนี่แน่โดนไปโดนไปโอ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย Enderman Enderman ฉันยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม โหดูมันทำเลือดเราสิทุกคนดูเลือดเราเหลือแค่นิดเดียวนะคะแล้วเจ้า Ender Dragon ล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ไม่ได้การนะคะ จบเลย เจ้า Enderman ทำแสบไปมากเลยนะคะนี่นะจัดการเลยจัดการนี่ไงกินอัดด้วยกินโชว์เลยกินโชว์ <laughs> ตีมันเลยตีมันเลยนี่ไงโอ้โหตีเข้าทีละ1ทีละ3เหรอนี่ไงตีเข้าทีละ3นะคะ ว้าวต้องขอขอบคุณ mod มากจริงๆเลยคือมันอำนวยความสะดวกให้กับเรามากๆเลย มา ทีนี้แหละเจ้ามังกรอยู่ตรงไหนแล้วอยู่ตรงไหนแล้ว นี่ไง ยิงไปเลยค่ะยิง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 ไปเลย เลือดมันเหลือแค่3นะคะทุกคนเอ้ยไม่ใช่เลือดเหลือแค่3เลือดมันเหลือแค่นี้นะคะทุกคน
Okay.
มาค่ะอุ้ยเราต้อง last shot ขอ last shot เรียบร้อยตุยเย้เย้ดีใจมากๆเลยอ่ะ <laughs> ดีใจที่ได้ลัดมังกร อุ๊ย อะไรเนี่ย แกจะมาแจมอีกเหรอ ใช่ใช่ใช่ฉันน่ะยังคิดชำระแค้นยังไม่หมดเลยนะ ว่าแกทำร้ายพี่น้องของเราเนี่ย เราต้องจัดการ และแกก็ทำร้ายมังกรของเราด้วย ตายเรียบร้อยนะคะ โห คุณไอโกะรีบโกยรางวัลเลยนะคะ เราต้องโกยมั่ง นี่เขาเรียกว่าอะไร รีบโกยเลเวลนะคะ เราต้องโกยมั่ง นี่ เป็นไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วก็ต่อไปเนี่ยเราจะไปสำรวจโลก End City กันนะคะ เราจะให้คุณเฟดเนี่ยต่อทางขึ้นไปเลย ตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ เราปาเข้าไปเลย โอ้ ตอนนี้เราอยู่โลก End City แล้ว แล้วว่าแต่ปราสาท End City นี่มันอยู่ตรงไหนอะ เฮ้ยไม่มีเลยทุกคน ฮ่าเอาเป็นว่าครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาแล้วกันค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราขอกลับไปก่อนนะคะ เราได้ลมหายใจมังกรแล้ว เย่ๆ ดีที่สุดเลยค่ะ ไปเรากลับกัน เรากลับไปที่โลกอันแสนสงบสุขของเรานะคะ มันใช่โลกสงบสุขของเราหรือเปล่านะ <laughs> ทุกคนเห็นอะไรข้างบนหรือเปล่า ตรงนี้อ่ะ มันคือไข่เหรอ แล้วมันต้องทำยังไงอ่ะ คุณเฟดอ๋อ มันต้องตีไปอย่างนั้นเหรอ ไอไข่นี้คือมันต้องเอาไว้ทำอะไรอ่ะ ถ้าเกิดใครรู้เนี่ยรบกวนช่วยคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ คือถ้าเกิดเราจะเอา คือเราต้องปักทอสเหรอ แล้วก็ตี โอเค เข้าตัวของเราแล้วนะคะ ได้ achievement ด้วย The Next Generation นะคะป่ะ เรากลับโลกของเรากันเถอะค่ะ โอ้โห เครดิตขึ้นด้วย กลับมาโลกอันแสนสงบสุขของเราแล้วนะคะ เราเอาไข่มังกรเก็บไว้ในกล่องก่อนเลยพระอาทิตย์อันแสนสดใสของเรา และเสียงที่ไม่เป็นมิตรนะคะ เฮ้ย ตรงนั้นเนี่ยมันน่าจะมีรังใหญ่อยู่นะคะ เพราะว่าตะกี้เนี่ยเห็นแสงสายฟ้าฟาดมาตรงนี้ด้วย ทุกคนเห็นอะไรไหมอะ ตรงนี้นี่มันเบคอน stage 4นะคะ โห น่ากลัวมากๆเลย หุยอันนี้อะไรอะ เจ้าที่เหรอ เจ้าที่ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ อย่าทำร้ายเรา โห อะไรเนี่ย คือเราแค่อยู่ตรงปากทางเองนะคะ และดูสายฟ้าฟาดนั้นสิ สยดสยองกันเลย เราเอาเป็นว่า part หน้าเนี่ยเราจะมาจัดการรังตรงนี้กันค่ะ และเราเนี่ยจะสามารถเอาปีกที่โลก The End ได้ไหม ฝากติดตามชมได้ด้วยนะคะ แล้วตัวนี้มันคือตัวอะไรเนี่ย มาทำไมเนี่ย โอ้ย ต้องจัดการแล้ว ฆ่ามัน ฆ่ามัน จัดการมาเลย นี่ไง ตาย <laughs>